โอ้ย
พี่วางพี่วางข้าวสารตรงนี้ใช่ปะ ตรงบูชายันอะ
เฮ้ยได้ว่ะเฮ้ยได้ว่ะ อุ้ย โอ้ยมาแล้วเข้าเกมเลยเอาละครับสวัสดีผู้ชมและวันนี้เราอยู่เกมที่มีชื่อว่า kill rin คือฆ่าอีลินนั่นเองเกมที่เป็นเกมผีญี่ปุ่นเพราะฉะนั้น อาจจะมีเสียงคิมูจินะครับ
ฮะ
แบบอีคืออีไต อ๋อไอ้เหี้ยเกม <laughs> มันเหมือนเกมนั่นเลยว่ะฟิล <laughs> หรือมันก็กันมาเออ
อะไรอะมีมิกเหรอ ไม่รู้แต่ภาพมันสวยมากเลยนะแต่ผมแหลกอะ
เออสวยจริง มันดูมีความเป็น physical มากเลยอะฮะ
ไอ้นี่คืออะไรอะปุ่ม ปุ่มจีนี่คืออะไรอะอ๋อเช็คของเฉยๆโอเคโอ้โหไอ้เหี้ยคอมกูโอ้
G คือกระเป๋าครับ อิมิทอรี่โอ้ย
โอ้
เชี่ยเกมแม่งน่ากลัวจริง
โอ้ยพี่คอม คอม เหี้ยแบบแต่แต่เล่นแต่เล่นแบบนี้ตาไม่ค่อยดีอะต้องใส่เป็นออฟตัสเล่น
อืม อืมใช่ครับถึงเขาจะไม่ได้เป็นสปอนเซอร์เราก็ต้องใส่ออฟตัดเล่น
เออเมื่อเมื่อไหร่เมื่อไหร่เขาจะสปอนพี่วะ
นั่นเลยดิเฮ้ยฟิล
เอ้ยเราเราเรากดจุดเทียนได้ปะเราเรากดจุดเทียนได้ไหม
ฟิลกูว่าใช่แล้วแหละกูว่าใช่แล้วแหละฟิลมาดูดิ
What the hell เออไอ้เหี้ยแบบเดียวกันเลย
ฟิลมันบอกให้ฆ่าลินนะฟิล
วิ่งได้ปะ
ลินมันเป็นใครวะ
วิ่งได้วิ่งได้
โอ้ยอย่าบอกว่ากูต้องไปล่อหนูให้มันมากิน โอ้ยส่วนที่นี่
เหมือนมีมิกอะนะ
เออส่วนที่นี่แย่มากเขาบอก มีหนูเปล่าวะเชี่ยมีแต่เลือดแต่ภาพมันสวยว่ะ นี่ไง
เออ
ไอ้สองคนนี้
เอา
มันจะเป็นพี่น้อง
เอ้ยพี่พี่ ผมกลายเป็นหนึ่งเดียวกับรูปภาพ
ฮะ เออเหมือนกันอย่าปัญญาอ่อนวะแล้วตรงภาพไอ้ตรงภาพที่อะไรตรงพื้นที่มันคืออะไรอะข้าวสารเสกเหรอ
วิ่งได้อะ ไอ้เหี้ยแล้วเมาส์กูอย่างเร็วพี่พี่ดูพี่ดูผมหมุนดิ
โอ้ยกูว่าใช่แล้วล่ะ
เอ้ยเอ้ยกดกดอีตรงนี้ได้
โอ้ยกูว่าใช่แล้วล่ะกูว่าต้องไปหาดูตายให้มันมากินแน่เลยว่ะเอาละครับนี่คือเกมบีบิกนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่เกมคิวเลน
เอา มั่วเลย
<laughs> ว่าแต่อีลีมันอยู่ไหนวะหรือว่าเรายังไม่อัญเชิญมันเราต้องไปห้องอัญเชิญปะ
เฮ้ยเนี่ยหนูเอ้ยรัตดุยนั่น
ยัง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 ไม่จำเป็นยังไม่จำเป็นแต่เราก็รู้แล้วนะว่าล่ะเราต้องไปห้อง
นั่น นั่น โอ้ยเฮีย เมาส์มันเร็วไป
อัญเชิญ
เมาส์ผมมันโคตรเร็วเลยอะ control โคตรยาก
ไอสัตว์กูเปิดห้องไว้ก่อน
นั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะเออ
โอ้ย โอ้ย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 ตุ๊กตามันมองมึงไม่ได้มองกู
เออ เออ
หลบเลย
มัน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 แบบหมุนหมุนแบบ fidget spinner อะ
fidget spinner เฮ้ยนั่งได้ด้วยฟิล
ไหนวะ
โอ้ย
เฮ้ยกดอะไรนั่งอะอ๋อ control
กด control อันนี้พอเปิดประตูก็เปิดได้ว่ะ โอ้ยมีหนูหรือเปล่า
ห้อง save ห้อง save ปะเนี่ยห้อง save
หนูรักพี่ไหมพี่ไม่เคยไว้ใจหนูเลย
เอ้ยสุดท้ายแล้วเป็นไง
เธอมาหลอกกัน ว่าให้รัก
ฮะโอ้ยเหี้ย
เปิดแก้เลย
เปิดเกียร์เปิดเกียร์
เปิดไกลไม่มี
สุดท้ายแล้วเป็นไง นี่พี่ดูผมเดินชมจันทร์อยู่ข้างบนละ
โอ้ยกูเห็นห้องประหลาดประหลาดเข้าไปเลย
เอ้ยไม่ใช่พี่ดูผมดิผมผมเดินชมจันทร์พี่
อ๋อ กลิ่นนรกมากเลยในห้องนี้มึงไปไหนอะเดินมาดิ
ผมผมเพิ่งเดินชมจันทร์มาพี่เมื่อกี้
ได้เลยกูเปิดหนังสือ
เฮ้ยเสียงหนูเสียงหนู เอา
ผี mimic โอเคโอเคใช่เลยก็คือมีสองพี่น้องนะครับก็นั่นแหละครับตามตำนานของเกม
โอ้
Mimic นั่นเองนะแต่ว่าแต่ว่าก็นั่นแหละใครใครๆก็รู้แต่ผมลืมแล้วว่ามันคืออะไรนะครับก็มีมีโอกับน้องสาวอีลินนะครับแต่ว่าอีลินนี่มันโดนเหมือนผีเข้า
เอา
แล้วผีมันอยู่ตรงนั้นไอ้เหี้ยโคตรน่ากลัวแม่งน่ากลัวยิงกับบีบีกิกสัตว์
ผมไม่เห็นตัว
มึงไม่เห็นเหรอเหี้ยหนวดหนวดหนวดยังยาวอ่ะ
กูได้ยินแต่เสียงหนูเนี่ยเฮีย
<laughs>
โอ้ยจอดำเลย
เอาละครับเอ้ยหาหนูสี่ตัว
เอ้ยนั่นไงนั่นไงนั่นไงไปเลย
เฮ้ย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 
เอ้ยพี่ชิน
เชี่ยน่ากลัวจริง น่ากลัวจริง ออกไอสัตว์เดี๋ยวบักกินครับเชี่ยอะไร
ชินกินไหมพี่ กินไหมพี่กิน
มันต้องเอาไปใส่พิษด้วยต้องออกไปอย่างนี้ ไปไปกันเถอะน้องไปหาหนูมันมีตัวข้างหลังใช่ปะน้อง
ใช่พี่ เสียงอะไร
เฮ้ย
อ้าวพี่ชินหาย
มึงเห็นไหมเมื่อกี้มึงเห็นไหม เดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อยๆเร็ว
ต้องเดินมานะ
กูได้เสียงผีกูได้เสียงผี มันบอกว่าเต๋าหูเต๋าหู มึงเดินลงมายังวะ
เอาพี่อยู่ข้างล่างเหรอ
เออกูอยู่ตรงทางบันไดอะ
เฮ้ยแล้วผมขึ้นมาเมื่อกี้
ฟิวอยู่ตรงทางบันได เป็นห้องใกล้ๆทางบันไดผี ผี อยู่หน้ามึง ผีอยู่หน้ามึง
เอ้ยรัตทุยนั่น
เออ ฟิวมึงพีคไปดูดิเฮีย มึงเดินไปข้างหน้าดิเดินไปข้างหน้าดิ
ผมผมมีหนูนะพี่
คนมีหนูกลัวอะไรกูดูหลัง เอาเอาทำไมกูอยู่นิ่ง ฟิวกูขยับไม่ได้
เรียบร้อยโดนบันทึกจาน
ฟิวกูขยับไม่ได้ฟิวฟิว ไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดกูไม่ติดไอ้สัส เราต้องไป Shadow Garden ฟิว
เอ้ย
กูเก็บหนูตรงนี้ก่อนกูได้หนูมาละลงไป
ไอแอมมาตอมิก
ลงไปโอ้ย กูไม่รู้ มันจะ bug หรือเปล่านะน้องไปใส่พิษก่อนเออตรงนู้น
ตรงไหนวะ พี่อยู่ตรงไหนตรงนี้ปะ
เออ
นี่เหรอ
โอ้ยเอาด้วยเอาด้วยเอาด้วยด้วย โอ้ย
อันนี้คืออันนี้คือเรียบร้อยแล้วเหรอ
เออเอาด้วยครับ จุ่ม เราจุ่มพิษไปละ เหลือหาหนูอีกสองตัวน้องเราไปเคาะระฆังให้มันกินดีกว่า
ใช่ปะ คือดีไหมพี่กินน้ำเปล่า
เฉย วาง
แล้วกลัว
มึงรอก่อนก็ได้เฮีย
มันจะไม่กินผมก่อนนะ
มันแดกแล้วมันแดกแล้วเอาไปใส่ต่อเลยน้อง <laughs> ไอ้เหี้ยมึงใส่กูเลย มึงเตรียม standby อยู่ห้องเลยน้องเดี๋ยวกูจัดการเอง หนูจ้า
กินแบบนี้มัน
หนูจ้า
ไอ้ผมยังไม่เอาเทียนเลยเทียนอยู่ไหนวะ
เอ้ยถ้าถ้าเราให้อาหารนะเมื่อกี้รอบที่แล้วกูตายเพราะไอ้เฮียแม่งไล่มาแดกโคตรไว ใช่ปะ
ใช่ไม่ไม่เราเวลาเราให้อะเราก็ควรหนีไงไม่ใช่แบบว่าไปนั่งยืนจ้องมันมันมันทำเหมือนมีไม่มีไม่ได้นะที่แบบว่าสแปมให้เลย
มี <laughs> ดูสิว่ารอบนี้เราจะรอดหรือเปล่าหรือเชื่อพาหรือไม่แล้วผีแม่งน่ากลัวมากวิ่งมาแดกโคตรไวเลย ไม่ดักหน้าการ์เด้นนะครับไม่ดีนะครับอย่างนี้ไม่ดีงาม
เออ
นั่นนั้นมีหนูเปล่า เฮ้ยมีว่ะฟิว
ไอ้มีหนู
จัดไปสองตัวเดี๋ยวพี่ไปใส่ก่อนละกันทั้งนั้น
งั้นพี่เอาไปพี่พี่เอาไปให้มันกินก่อนนะพี่พอมันกินเสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยมาเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมค่อยมาเสียบต่อ ราคามีอยู่ที่เดียวใช่ไหมพี่
คีย์บอร์ดกูอย่าหลุดนะ คีย์บอร์ดกูชอบหลุดอ่ะเป็นที่อะไรอ่ะ
ผมก็บอกอยู่ว่าพี่โดนกลางอาณาเขตเนี่ยมันว่าริวดิเทนใคร
มาราคุชะ อ่ะ object ทำไมไม่ขึ้นวะไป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 ใส่ไปเร็วพี่รอ
พี่มันไปยังวะ
เราจะได้ไปพร้อมกันน้อง
พี่รอยเฮียไปด้วยกันดิ
เราวิ่งออกห้องวิ่งออกห้อง
ไม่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 โอเคกูตาย ลาก่อนพี่ชายที่แสนดี
ไม่ไม่เกิดใหม่ได้เกิดใหม่ได้ โอ้ย
เออ พาไปพาไปพาไปพาพาไปพาไปข้างนี้ผมมีหนูแล้ว
ไปเลยไปเลยอีกตัวนึงตัวนึง กูได้ยินเสียงหนูกูได้ยินเสียงหนู
ถอดหูฟังข้างหนึ่งเพื่อความปลอดภัย
ไอสัตว์เสียงเป็นเสือเราหูกูชิบหายมันอยู่ซ้ายหรือขวาเนี่ยนี่ไง
ไปได้ไม่ได้ไม่
เลส
โอ้ชิต
ลงไปข้างล่างใช่ไหมทางทางทางซ้ายใช่ปะ
ผมไม่กลับ ซ้ายพี่ซ้ายซ้าย
ไปเลยไปเลยพี่ตามอยู่ ไอ้เหี้ย
เรียบร้อยกูตาย เออ
ไอ้สุดเลย
กินหำผมพี่เมื่อกี้มันมันบบบตรงปลายตรงปลายเท้าผมอะ
โอ้โอ้โอ้
แต่ห้องนั้นอยู่ไหนวะ
อะตบไป ไอ้ไอ้ฟิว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 
เอ้าอีก กูเหี้ยตาย ร้อย
โอ้โห
ตายเหี้ยไปแคมป์กู
ไอ้เหี้ยเสียงโคตรน่ากลัวไอ้เหี้ยไม่มีเคลียร์
กูเสียบก่อนเลยแล้วกัน
มึงรอกูก่อนไอ้เหี้ยเติมดิวะเติม โอ้ยเออ เออ ข้างห้องกูคอเหี้ยแล้ววะ ฟิวพร้อมไปยัง ฟิว
พี่ไปก่อนเลยพี่ไปก่อนเลย
มึงนำหน้าไปดิ นำหน้าไปดิ
เอ้าไอ้เหี้ย
กูมีหนู
มันเกี่ยวเหี้ยอะไรสุดท้ายมึงตายมึงก็ลงไอ้นี่อยู่ดีป่ะ
yes ฟิวจอทับ
เอา
เอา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  ฟิว ฟิวอยู่ไหน ฟิว ฟิว ฟิว
เนี่ยออกทางนี้ไม่ได้เหรอ
เสีย ไม่รู้ไม่รู้ ไม่รู้
โดนโดนดูว่าโดนพี่
กูว่าโดนกูว่าโดน
ออกไงอ่ะ
เอ้ ย
ออกตรงไหน
มันกระดิ่งมันออกตรงนี้ไม่ใช่น้อยสุดในเกมคอมกี้
มันไม่ได้อ่ะ
เชี่ยเราทำไงอ่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่รู้
มันไม่เหมือนมิมิกแล้วอ่ะ
ให้หนูเสร็จแล้วไงต่อทางออกอยู่ไหนอ่ะ
นั่นแหละดิ ประเด็นคือเราต้อง ขึ้นไปข้างบน
ใช่เหรอวะ
ฟิว
เอาพี่แยกทางกันอีกแล้ว
มึงอยู่ไหนอ่ะ เจอกันเท้าเมื่อกี้นี่อ่ะบันไดอ่ะ
เออผมอยู่ ผมอยู่ห้องน้ำอ่ะพี่
หรือว่าต้องไปห้องเดิมวะ ห้องบูชายันใช่ ฟิว
ไม่พี่ห้องห้องบูชายันไม่มีอะไรเลยพี่ผมเข้ามาแล้ว
เอา
มันแค่ความระฆังเฉยๆอ่ะมันเก็บอะไรไม่ได้อ่ะ
นี่อะไรอ่ะ มันมันมีศาลาอยู่ตรงนี้ฟิวมันต้องไปหาของหรือเปล่าวะ
ใช่พี่ ศาลาศาลามันกดได้พี่แต่ห้องแต่ห้องห้องบูชายันก็ไม่มีอะไรอ่ะ
เชี่ยเอ้ย เอามาไหนเอามาไหน เยอะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ห้องนี้ปะ
มีความเป็นไปได้ว่ะ
เฮ้ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยผมเก็บยันมาแล้วพี่
สวย กูว่าไปศาลา
เอ้ยมันอ๋ออ๋อพี่มันมันมันเก็บยันได้ตรงนี้เลยเหรอผมว่ามันกดได้หลายอันอ่ะ
เอ้ยไอ้เหี้ย หนึ่ง หนึ่งสองสาม
ไอ้เหี้ยมึงตลกเออโอ้โหเก็บได้โคตรเยอะ
หนึ่งสองสามสี่ไอสัตว์กูต้องไปอีกสองรอบไอ้เหี้ย
สอง
กูเห็นขาใครวะ
สาม สี่ไอ้เหี้ยสี่พี่เก็บยัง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 
เก็บแล้วเก็บแล้วหนึ่ง เอ้า
เอ้าเอากูโดนแดกข้างกำแพงเลย
อืมอุ้ยเหี้ยผีแม่งน่าเกลียดน่ากลัวมาก
ทำไงอ่ะไอ้เหี้ยเราคือต้องเข้าไป
ไอเชี่ยมันบั๊กอยู่ตรงบันไดเอ้ยมันกลับลงบันไดไปแล้ว ตามเลยไง
ฮะ
ไปเถอะ
ไปไหน
พี่อยู่ห้องเช่าบูชายัน
เฮ้ยเหี้ย
<laughs> มาอยู่ตรงกลางเนี่ยไอ้เหี้ยอยู่ตรงกลางเนี่ยไปจริง
ไอ้เหี้ยมันดักอ่ะ
ไปจริงไม่ติงนางว่ะ ใส่เลย ไอ้เหี้ยได้ละหนึ่ง
เห็นไหมหกอัน
รู้จักคำว่าแอปแอร์ไหมน้อง เฮ้ย เฮ้ยกูไม่มา
กูไม่พูดแล้วกันโดนกู
<laughs> กูว่ากูว่าจะเล่นสักสิบนาทีนะไม่ได้ใช่แล้ว
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรผมเก่งพี่ผมเก่งพี่เชื่อมั่นในตัวผม
ไปแล้ว
ผมผมอยู่ห้องบูชายัญแล้วพี่
โอเคพี่กำลังไปพี่กำลังไป
เก็บแล้วผมเก็บแล้ว
พี่กำลังไปพี่ กำลังไป เก็บไปนี่เลย สวย
เออพี่กลับมาทางเดิมพี่พี่กลับมาทางเดิม เอาตรงเราวิ่งไปตายก็ได้นะพี่เราวิ่งไปตายอ่ะแล้วก็มันมันจะมันจะ spawn ตรงเกิดแล้วแล้วคือผมรู้ไงว่าเราเราพอพอเราเกิดเราต้องไปไหนต่อผมรู้
อ่ะฮะ
ผมจำได้
กูก็จำได้ เชย ความฝันกำลังเป็นจริง
วิ่งไปเลย วิ่งไปตายเลยที่แต่ทำไปเล่นไปเฮ้ยทำไมตัวละครหลักมันวิ่งมันวิ่งได้ไกลขนาดนั้นวะมึงปอดใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ จริงๆแล้วผมเป็นโปรแม็กซ์เทนนิชันว่าผมเป็นช่างประปายังไงล่ะ เฮ้ยรีบไปไหนวะ
กูอยากรีบจบๆกูจะได้เลิกเล่น
เออ เพราะอะไรเหรอเพราะอะไรเหรอน้อง มันน่ากลัวใช่ไหมล่ะ
เพราะว่า
กูโดนสวบ
บายไม่โดนว่ะกูรอ
เฮ้ย ฟิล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 
กูโดนกูโดนหน้าประตูเลยไอ้ที่กูโดนก่อนจบไอ้เหี้ย
เอ้ยกูรอดไอ้อะกูหมดแกเมื่อกี้ มันให้ทำอะไรอ่ะ
ข้างล่างอ่ะ
เอาห้องปิดอ่ะ
ยังเปิดไม่ได้เหรอ
เออกูเปิดไม่ได้เอ้ยกูเจอข้าวสารเสก ทำอะไรอ่ะเอาข้าวสารมาทำอะไรเหี้ยอะไรวะ
ข้าวสารมันใช่ปะ
ไม่รู้ว่ะ
ไหนข้าวสาร ไอ้เหี้ยแล้วกูปิดประตูเอ้า แล้วห้องแล้วห้องนั้นปิดเหรอห้องห้องห้อง safe zone เหรอ
เออมันมันปิดอ่ะคุณต้องทำอะไรอ่ะ วันนึงนะ
ไหนไหน
โอ้ย
เอ้า
โอ้ยโบจไม่กูดันประตูไงเอ้ยกูได้ข้าวสารใส่กลับมาวะ
ก็ทำอะไรได้อะ
อ่าดิเอาทำอะไร
ไอ้เกมไม่บอก
ไปเปิดอีกรอบดิเหี้ย ไม่ได้แล้วว่ะ โอ้ย
พี่วางพี่วางข้าวสารตรงนี้ใช่ปะ
เฮ้ยได้ว่ะ
ตรงบูชายันอะ
เฮ้ยได้ว่ะ อุ้ย ไอ้
เอ้า
ไอ้ไอ้ไอ้กูโดน
กูกระดานต่อไปสินะ
ป้ามึงเอ้ย cutscene กูยังโดนแดกไอ้เหี้ย เอ้า
กูเหยียบเลย
เอาสรุปกูโดนแดกไอ้เหี้ยแล้วก็ตัดจบโง่ๆอย่างนี้เลยเหรอ
พี่ชิพี่ชิยังเห็นมุมมองผม
ฮะ แป๊บนึงกูลดเสียงเกมไอ้เหี้ยนี่ก่อน
คือตอนที่พี่แบบที่พี่เทข้าวสารใช่ป่ะ
เออ
พี่เทเสร็จปุ๊บอะแม่งมันพุ่งมาจากข้างหลังพี่อะ
โอ้ยเหี้ย ครับนะครับคุณผู้ชมและนี่ก็คือเกม kill rin ฆ่าไม่ใหญ่ลินนะก็เป็นยังไงกันบ้างสนุกกันหรือเปล่ากับเกมผีสุดไม่น่ากลัวไม่เคยเกมกันสักนิดเลยทีเดียวเชียวใช่ไหมใช่ไหมเร็วใช่ไหมเฟล
ไม่บอก
ไม่
ไม่บอก
ไม่กรีดไม่กลัวนะใครมีเกมเด็ดๆก็ลองคอมเมนต์ดูได้เป็นเกมผีแต่เราวันนี้เราฆ่าอีดีไปแล้วเรียบร้อยแต่มันฆ่าเราเยอะกว่านั้นวะ <laughs> แม่งเก็บกูเป็นเพต้าคิวอะไรเฮีย